หอมๆเลยครับนี่
เทกุครับ
อืม อืม ยั่วๆครับเมนูนี้ ไข่ปลา อืม งามเลยนี่ปลาบักนาวครับไม่ผสมเกสรครับนี่ สำหรับมื้อนี้เราได้ปลามาครับปลาไป ผ่านไปใส่ด่างมาครับ บ่ได้ถ่ายตอนนั้นไปยามมาครับนี่ ปลาค่อตัวนึงกับปลาขาว มีแม่ใหญ่แล้วครับไข่พร้อม ว่าพอปิ้งกินเที่ยงนี่แหละครับนี่ ปิ้งกินกับตำบักหุ่งครับ ตากล้องลุยเองเลยครับมื้อนี้ให้ลงยามด่างเองครับมา เครื่องกำรถ เออหลายเลย นี่ครับ ไฟกาได้ที่แล้วครับขี้เถ้าใส่จักหน่อยครับจั่งบ่ไหม้เนาะ ถ้าจะสุกครับบัดนี้ เบิ่งตำบักหุ่งก่อนครับ ครับผ่านไปครับฟักบักหุ่งครับ อันนี้เฮ็ดหยังก่อนนี่
กำลังเฮ็ดไส้ค่ะ
เฮ็ดไส้
ค่ะ เฮ็ดไส้ใส่ขนมค่ะ
ขนมหยังเกาะ
โตเกียวค่ะ
โตเกียวติ
ค่ะ
อืมสิได้ท่ากินนำบัดนี้ล่ะ
ใส่อัว
หากินมื้ออื่น
หอม
อืมเหลืองๆพอดีแล้วครับนี่ไก่สุกแล้วนิดนึงครับกำลังเดือดเลย อืมใกล้แล้วครับเหลืออีกนิดนึงครับ หอมๆเลยครับนี่ ทั้งหอยทั้งปูทั้งปลาครับ ครบเลย ขาดอย่างเดียวตำบักหุ่งครับกำลังฝากบักหุ่งอยู่กำลังสิเสร็จครับ อืมเบิ่งดู อ่านมาเบิ่งทางเหม่มดู แต่ทางเหม่มเสร็จละ อืม งามเลยนี่ปลาบักนาวครับไม่ผสมเกสรครับนี่ หัวน้ำเต็มเปี้ยเลย บ่มีหม้องฟิวแล้วครับนี่ แต่กล้องลองเอามือไปจิ้มมาซิมึงดู
บัวครับ <laughs> ไฟไฟออกมาไหวปะ
หวานบ่
เครื่องมันมาอยู่เอง
มาอยู่เอง
ใบมะนาว
เกือบแล้วเกือบแล้วตากล้องเนี่ยเกือบแล้ว เกือบ ตอดเอาวะ
รถถือมันโดดยังไงวะเนี่ยตำ
มาครับบัดนี้ มาตำบักหุ่งเอาใส่อีกลูกพริกขึ้นหน่อยเลย เอาหกหน่วยหนึ่งบ่จวด
เอาตำเลยมัน
เอา ครับหอยเอามาหั่นใส่ตับหมูหุ่งครับ
หั่นไว้ใส่ตำบักหุ่ง
อืมหอมๆเลย
นี่นะครับมาเตรียมเครื่องเรียบร้อยนะครับ ตำบักหุ่ง มะนาว น้ำเปรย์ โคก
เริ่มต้นใส่ปลาแดกเลย
ลวกลงไป
ใส่น้ำเมี่ยมลงไปครับนี่ น้ำตาลไม่ต้องครับใส่น้ำเมี่ยมแทน เอาไปเลยตำเครื่องก่อน เลน ใส่บักเขือลงไปหอยลงไป
หอย นึกว่าเท่หล่น
ถั่วดิน ปึ๊บ หอมปีลงไป พอ สูรสมาใส่ เอาละ ปูลงไปปู
หมกหุ่ง ปลูกก่อนครับ
อืม อืมกินไหม
มันจะแซ่บครับ
ชิม อืม
นี่เลย เจ๊ต้องนา
กระทะกระทะ กินแล้วเปรี้ยวๆ เปรี้ยวหวาน อ่ะ
เทกุคู่ครับ
อืม
หนังทำไร
ไปครับไปเบิ่งปิ้งปลาครับสุกแล้วปลานี่ ครับปลาเฮาสุกเบิดแล้วพอดีครับ อืม ยั่วๆครับเมนูนี้ ไข่ปลาพร้อมเต็มท้องเลย โอ้โห มาครับกินครับมาเด้อบัดนี้ อืมหิวข้าวแห้งแล้วปะ อืม
นี่ครับตำบักหุ่งครับ ไข่ปลาแซลมอน
อืม
<laughs> ปลาจะกินโป้มหลาย เบิ่งเลยครับ
อืม นี่เลยมันครับ
ไปซื้อจอกัน
อืมจวดดีหาแล้วตามห้อง
เอาพริกหลายๆค่ะ เอาหน่วยบักพริกนำนะคะ
อืม เอา
ครับ
อืมจวดบ่
แซ่บ
หิวข้าวแห้งละมากินข้าวกันอืมไข่ปลาครับ
อ้าว
อืม
ปู
อืมใส่หยังแน่
อืม
มีหอยพร้อมเอา
หอย
ตำบักหุ่ง
ตำหุ่ง
ข้าว
เขาอันนี้ขาดอย่างเดียวครับปู
บ่หยังปูใส่นำอืม
อืม
ตำมั่วทะเลอีสานครับ น้ำขึ้นใหม่เป็นจั่งซี้ล่ะ ทั้งปลาทั้งปูทั้งหอยนะครับขึ้นพร้อมกันเลย กินจั่งซี้อีกสามสี่มื้ออ้วนเลยครับนี่ ไปครับสำหรับคลิปนี้ก็สิลากันไปเพียงส่ำนี้นะครับ สำหรับวิถีถิ่นอีสานเนาะ นี่แหละครับ อาหารพื้นบ้านเรา